เอาละครับผมขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนนะครับ ปอนพัทนะครับ แต่ว่าหนึ่งไม่ได้มาเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวใน อี พี นี้เราจะมาเอาชีวิตรอดด้วยกันสองคนก่อนก่อนนะครับผม ไอ้เหี้ยไม่ได้อัดนานตื่นเต้นจังวะไอ้สัส เหี้ยกูไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนี่ยไอ้เหี้ย จะคุยอะไรกับมึงดีวะไอ้พัด
สร้างบ้านไหนก่อน จะสร้างบ้านแถวไหน
เดี๋ยวไปผจญภัยหาทำเลที่มันดีๆกว่านี้ รู้สึกว่าตรงนี้มันใกล้กับทะเลด้วยปะ
อืม
เออ พื้นที่ใกล้กับทะเลมันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ เดี๋ยวโอ้โหซอมบี้น้ำโหอะไรเยอะแยะไปหมดอะตอนกลางคืนมึงมามึงมาเจอแน่ วุ่นวาย ทำโต๊ะคราฟเลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไปไวหน่อยนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้เล่นนานทุกคนครับอาจจะหลงหลงลืมลืมกันบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม อันดับแรกก็ทำโต๊ะคราฟกันก่อนเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วย pickaxe pickaxe ไม้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะ ทำการขุด ใช่ไหม
อืม
ขุดอะไรเนี่ยขุดหินใช่ปะ
ขุดหิน
ไปไวหน่อยนะไอ้พัดนะช่วยกันฟาร์ม เฮ้ยมีจิ้งจอกด้วยเว้ยเฮ้ย สวัสดีจิ้งจอกครับผมจิ้งจอกว่าไงเฮ้ยเรามีอาหารกินแล้วไอ้พัดเนี่ยตรงนี้มันมีไอ้ ลูกเบอร์รี่อะ
เก็บปะ
เชอร์รี่สิเชอร์รี่สีแดง อุ๊ยเขียดสัตว์ เดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงเนี้ย เจอไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะทองแดงอืม ไม่รู้อะ หาที่โล่งๆไหม
ก็บอกให้หาที่โล่งๆก่อน
เอ้ยมีจิ้งจอกด้วย เราได้เนื้อแกะมาฟรีนะครับ
แถวไหนดีวะ
วางโต๊ะคราฟดิ เนี่ยตรงจริงๆตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันใกล้กับจุดเกิดพอดีอะเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยเคลียร์ก็ทำตรงนี้เลยเร็วๆรีบๆทำวางโต๊ะคราฟ เดี๋ยวทำเตาเผาให้ เออ เตาเผาสักอันพอเนาะ
อืม อันเดียวก่อนอย่าเพิ่งเยอะเลย
ย่างเนื้อไว้รอละกัน โหยพาร์ทไม่ได้เล่นนานจริงนะเนี่ย
ใช่ไหม
โหลืม ทำปักท็อตดิ เดี๋ยวฉันทำบ้านให้
ปักดิเออมีไม้มีที่กูนี่หว่า
ชั่วคราวนะ
เชี่ย
อุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเหี้ยแรงไอ้มาร์คช่วยกูด้วย ตีถอย
เฮ้ยทำไม ทำไมเดินไม่ค่อยติดเลยวะ
เฮ้ยทำไมมันเดินบนน้ำได้วะ อ๋อโอ้โห อืมไปทีนึง รีบๆเลยให้ไวเลย กระจกขุดมายัง
ผมมาแล้ว
เผายัง
เผาดิยังเลย
เผากระจกเลยนะ โอ้
เชี่ย
ตายตาย ก็แค่ซอมบี้โง่ๆตัวหนึ่ง โอ้ยบ้านหลังแรกของเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย กันไว้ก่อน โดนอีกแล้ว
เชี่ยเนี่ยทำไมกูกินอาหารไม่ได้เลยวะ
โอ้เชี่ยแรงโอ้
โคตรแรงเลย
มา มาตีถอยตีถอยเดี๋ยววางด้านหลังด้วยดิ ด้านหลังอะเนี่ยตรงในน้ำด้วยเนี่ยมันเกิดบ่อยชิบหายเลย เฮ้ยทำไมกูตีมันไม่ตายสักทีวะเนี่ย
มึงทอดไม่พอไงปอนถ่านไม่มี
ใส่ชุดเกราะเลยละกันได้หมวกมันด้วย
เชี่ยแมงมุมมา เอ้าดาบกูหายไปไหน มิน
หมดละพัด ต้องไปฟาร์มเพิ่ม อุ๊ยอื้อหืออื้อหือพัดช่วยกูด้วยไอ้พัดช่วยกูด้วยกูจะตาย
โอ้โหเหี้ย
โอ้เหี้ยบุกชิบหายแล้ว โอ้ยมึงมึงไปฆ่าตัวนู้นไปอุ้ย เดี๋ยวกูอ้อมเอง กูอ้อมเอง
ไหนวะ
กูอ้อมเอง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยระวังระวัง
เหี้ยกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย มันมีกี่ตัวก่อน กูว่ามึงตายกูว่ามึงตาย กูว่ามึงตาย ไม่รอดแล้วพัดไม่รอดแล้ว
โอ้โหเหี้ย
เหี้ยไอ้เหี้ย
ลุมกูหมดเลย
โอ้ย creeper ก็มา นี่ เหลือผู้ เหลือผู้รอดชีวิต ยังไงครับจังหวะนี้ ตีแล้วถอยนะครับ นี่ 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 เดี๋ยวค่อยมาซ่อม โอเค หายไปละ พื้นก็หาย เหี้ยมันทำไมมันระเบิดกว้างจังวะ โอ้โห เหี้ย วางข้างนอกก็มี อะไรของมึงเนี่ย
มันเลยมันเลยเฮ้ยฟอนแมงมุมแมงมุม
โอ้ยเช้าแล้ว เช้าแล้ว โอ้โห บ้านหลังแรกของเราเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซอมบี้ ดูซิ ก็แค่ตีเนี่ยเห็นไหม ไม่ยากไอ้พัด ได้เนื้อเน่ามาด้วย สเกลตันอยู่ตรงนู้น โอ้โห ไม่น่าไปยุ่ง โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวปลูกพงปลูกผักไว้สักนิดสักหน่อย มีอันนี้ไหม เมล็ดซีดอะ ขอสักหน่อยดิ ไม่มีเลยเหรอ มีแค่สี่อัน
ไม่เก็บอ่ะ
เดี๋ยวของไว้นี่เดี๋ยวค่อยเรียงใน
โอ้เชี่ย
ภายหลัง
เกียวตันแม่งมาตีกูเฉยเลย
เดี๋ยวก็หายเลยพัด เดี๋ยวเอาแถบมาวางไว้ตรงนี้ด้วยพัด มันจะได้เข้าง่าย เหลือข้างหน้านะ เดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้ปะ ปลูกตรงนี้หน่อยพัดเนาะ สำหรับข้าว ตรงนี้แหละ รอบนี้ก็เอาไป แค่นี้ก่อนละกัน ไปหาอ้อยมาดิ มีอ้อยไหม อยากได้อ้อย สักนิดสักหน่อย
เอ้าเชี่ยครับผิด
ซอมบี้ใต้น้ำนะระวัง อุ้ย ซอมบี้ก็เยอะเหมือนกันเว้ยเฮ้ย สิบสองต้น หวังว่าน่าจะโตไวนะ โอเคหมดละ ซอมบี้ตรงนู้นนะ โอ้โห กูเวลสามนะ มึงเวลเท่าไหร่ละ
เบอร์สาม
โอเค แล้วก็ฟาร์มกันต่อไป ตรงนี้ก็เอาดินเอาอะไรมาถม
ถมดิ
เสร็จซะให้เรียบร้อย ไปจัดการ
โอ้เชี่ยหลุมใหญ่สัตว์อ่ะ
โอเค ประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน
ไม่ใช่แค่หลุมเดียวด้วย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับผมด้วยนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมที่จะกด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาละครับผมก็ถ้าชอบพวกผมสองคนเล่นกันอยากให้เอาชีวิตรอดแบบไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายผมสวัสดีครับ มึงก็ไม่ทักทายเนี่ยเออแล้วมึงทุบอะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทุบกระจกเกินอ่ะ
<laughs> อ๋อ